แซ่บบ่กับน้องบ่อยู่เดี๋ยวนี้
แซ่บครับ
ได้ครับ
แม่นบ่มันออกแซ่บซื้อมาตาดงอาคา บ้านหนองอาคาอยู่แถวๆนี่แหละระเบือเขาขายเลี้ยงฮอดโคกระบือเด้
คือหยังมาเนี่ย
งัว
เอาเขาเห็นคนกับบูบือดิ
<laughs> กล้วยกระบัว
โคกระบือกับวัวมันคนละอย่างกัน
ไปห้องก็หู
ฟังด้วยค่ะ
คิดได้ไงว่ามันเหมือนแบบเดียวกันน่ะ
เออ
หมายถึงว่าแต่มันแบบว่าโคกระบือครับอันอันนั้นกับ
โคกระบือก็คือโคกระบือโดยตรง
อยู่
วัวก็คือวัว
เอาปลั๊กไฟไปพุ่นเด้อ
มันคนละอย่าง มันไปคิดได้ไงว่า อย่าไปพูดนะว่าให้ครูฟังว่าโคกระบือกับวัวมันอันเดียวกัน มันไม่ใช่
รุดแล้วรุดแล้ว
เออ
เอาไปพุ่นได้บ่
มันครั้งเพชรใส่เพชรเนาะเออ
คือเห็ดใส่กันครับแก
เอาจะว่าสูบดีเนี่ยนะ
บัว ไอ้พวกไอ้พวกเล่นยาเสพติดทำไมถึงเล่นดีจังวะ
โอ้ผมไม่ได้เย็นยาเสพติด
พอเวลาไอ้
อันนี้เขาเอิ้นยาสูบพอดพอด
เผ็ดเผ็ด
พอเวลามาหาพี่เนี่ยเล่นแต่สูบแต่ยาทั้งนั้นเลย
นี่ครับ นี่ครับ อือหือ
นี่แต่คนสูบแต่ยา
ขาขาขา
อือหือ
ขาขา
เห็นมาหลายคนแล้วมันเป็นยังไงไม่รู้เลย
อือหือ
อันนี้คือตำปลานะครับ อืมอร่อยครับ ดี
สูบไปมันได้อะไรขึ้นมานะถามแค่นี้แหละ
เออเออได้ยังเลยได้ยัง
ได้เลยมาวะ
คอยคอยตกเจ้าเจ้าวัดสามสามคนนี้
พี่ถามหน่อยไม่ใช่ถามเรานั่นแหละถามเราก็เหมือนกัน
เออถาม
ถ้าถามเราเนี่ยเราเป็นคนสูบอยู่เนี่ย
ใช่
เออ
สูบทำไมมันเท่เหรอสูบในกล้องอ่ะลงโซเชียลไม่ดี คนเขาจะมองไม่ดีเข้าใจไหม
ได้อะไรขึ้นมามันได้เงินได้อะไร
ผม แนะนำนะครับ
บ่ได้อย่างนี้
เออค่อย
ลองไปดิ
สูบนะสูบได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าสูบในเวลาที่มาบ้านพี่เนี่ยมันฉิวเข้าใจ แต่มันฉิวจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บางครั้งเนี่ยอยู่ในห้องแท้ๆยังไหลเข้าไปในห้องเลยควันน่ะไม่รู้คิดยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คนนั้น
อันมันอันนี้มันหอมเนี่ยครับมันเย็น
ทำไมดูดอ่ะ
เพียงน้ำแข็ง
อ๋อเหรอ แค่สูบเข้าไปเขาก็เรียกว่ายาเสพติดคำว่ายาเสพติดคือสูบมันติดเข้าใจไหมเอาไม่ใช่ว่าไม่คันไม่คันจะลงท้ายด้วยติดเลยยาเสพติดนี่จะไปคิดว่าสูบแล้วไม่ติดคำว่าที่ว่ายาเสพติดเนี่ยคือมันสูบแล้วมันติดมันคิดสูบทุกวัน
ของไม่ดี
สุดครับสุด
แซ่บครับแซ่บครับ
มันคิดสูบเรื่อยๆ เข้าใจไหม เขาก็เลยว่ายาเสพติด
โอ้เผ็ด เผ็ด เผ็ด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 
เออ
แค่ถามว่ามีโทษต่อร่างกายอะไรไหมนะมันก็เรื่องของพวกเองนั่นแหละพวกเองมีโรคประจำตัวไหมล่ะบอกงี้เออถ้าไม่มีแต่ถ้าสูบไปบางบางตัวมันก็มีบ้างอ่ะ
โรคปอดครับ
อันพวกนี้ดูดไปแล้วปอดกินครับ